ไม่รู้ครับ ลั่นสองทีแล้วนะฮะ เมื่อกี้เกี่ยวเส้นเดียวก็ลั่นนะครับ ตอนแรกเกี่ยวสามเส้นนะครับลั่นเนี่ยลั่นลูกจมไปเลยฮะ มิดดินไปแล้วเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกไปแล้วนะฮะ เปลี่ยนลูกไป เมื่อกี้ใส่สี่จุดสี่ สี่จุดห้าลั่นครับสามเส้นลั่น เนี่ยเราเปลี่ยนมาใส่สี่มิลฮะ สี่มิลก็ลั่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอีกลูกนะฮะ ถ้าลั่นอีกรอบนี้นี่โอ้โหตายแล้วฮะส่งซ่อมอย่างเดียวนะครับ นี่ลูกที่ลั่นนี่หว่า เมื่อกี้ลั่นไปสองทีแล้ว อันตรายนะครับปืนไม่พร้อมนี่อย่าอย่าเสี่ยงนะ กี้ใส่ยางไว้สามเส้นนะ ขึ้นเส้นเดียวลั่นเลยครับดีไม่เกาะยางหน้านะเกาะยางหน้ามาโอ้โหซวยฮะอันตรายนะ อยู่ลั่นลั่นสองทีนะ มีเปลี่ยนอีกลูกใหม่นะฮะ ที่ใส่เส้นเดียว ลองขึ้นเส้นเดียวดูครับ โอ้ไกลพังเลยนี่หว่า ไม่ล็อกลูกแล้ว ไกลพัง งามไส้แล้วงานเข้าแล้ว ชิบหายแล้ว นี่ครับไม่ล็อกลูกเลย ชิบหายแล้วเป็นไรวะ เหนียวไม่ลงอะ เหนียวไม่ อันตรายนะครับ ลั่นสองครั้งติดติดกันเลยฮะ กำลังขึ้นยางนี่ลั่นเลยครับ นะลั่นนะ ล็อกไม่อยู่นะครับ โอ้ยางพันด้วยดีไม่กลับมาหาผม ไม่เสียงนะครับ ครับ ก็ ไก่พังนะ ขึ้นยางไม่ได้แล้วครับขึ้นยางเป็นลั่นขึ้นยางเป็นลั่นเลยฮะ เมื่อกี้ขึ้นเส้นเดียวก็ลั่นนะครับ เดี๋ยวส่งไปหาช่างฮะ เดี๋ยวทักไปถามช่างก่อน น่าจะรับผิดชอบอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ก็คือว่าซ่อมผมไม่เอานะแต่ถ้าเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ แต่ปืนลั่นอย่างนี้คือ ไม่ดีกว่าอันตรายครับอันตรายตัวเองด้วยคนรอบข้างด้วยฮะ คุกนี่ไปครึ่งตัวแล้วครับถ้ายังจะฝืนเล่นปืนอย่างเงี้ยนะ ไปครับ เดี๋ยวลองคุยกับช่างดูว่าช่างเขาจะว่าไง